สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนทำส้มตำค่ะส้มตำทำไม่ยากค่ะ ทำส้มตำแซ่บๆกินเองที่บ้านทำง่ายๆในช่วงยุคโควิดนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เมย์มาชวนส้มทำทำส้มตำค่ะส้มตำทำง่ายๆเนาะ ใส่พริกนะคะ หกเม็ดพอค่ะเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน ใส่ผงนัวเพื่อกันกระเด็นหน่อยนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ใส่น้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายแล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะตำน้ำตาลละเอียดแล้วเนาะ มะเขือเทศค่ะเก็บมาจากต้นนะพอดีกินหมดเหลือเท่านี้เองค่ะใส่ไปเลย เท่านี้ก็อร่อยคุณผู้ชม มะเขือคืนนะคะเก็บมาจากต้นเหมือนกัน นี่ค่ะ ฝานใส่เลยค่ะเมย์จะใส่แต่เนื้อเนื้อมันนะคะ นี่ค่ะ เอาจุกออกแล้วก็เอาเนื้อเนื้อใส่ จากนั้นมะนาวนะคะนี่เลยเด็ดมาจากต้นเมื่อสักครู่เลยค่ะ บีบลงไปค่ะ ขอโทษที บีบลงไปเลย ตำให้น้ำมะนาวน้ำมะเขือเทศออกนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลาร้า ยี่ห้อไหนก็ได้นะที่เราชอบ ต้องดูว่าน้ำปลาร้าเราเค็มมากเค็มน้อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ชิมน้ำ อร่อยนัวแล้วก็ใส่มะละกอลงไปเลยค่ะ มะละกอเหิมๆมะละกอเกือบสุก เนี่ยค่ะ สีสวยแต่ยังแข็งนะคะ มะละกอก็จากต้นของเราเองเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมเสร็จละไม่ยาก นะคะชิมหน่อย รสชาติเป็นยังไง อือหือ แซ่บ รสชาติเนี่ยแล้วแต่เรานะคะคุณผู้ชม เราชอบเผ็ดใส่เผ็ด ชอบเปรี้ยวเค็มหวานใส่ตามใจเราเลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้ส้มตำอร่อยอร่อย ไว้กินกับข้าวเหนียวกินกับไก่ย่างกับหมูทอดของเรานะคะ เห็นไหมคะส้มตำไม่ยากเลยเนาะคุณผู้ชม นี่ค่ะเท่านี้ก็จะได้ส้มตำแซ่บๆไว้กินนะคะไม่ต้องเสียเวลาออกจากบ้านเพื่อไปซื้อส้มตำนะคะ ถ้าซื้อก็ ยี่สิบสามสิบเนาะเนี่ยเราตำเองใช้ ของในครัวค่ะตำง่ายๆเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ